สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ บริษัทฟิลกู๊ดเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด เสนอ Perd Kong Wig 3 ดาวเรือง เมื่อประหลัดหนุ่มไฟแรงคนนี้ต้องย้ายมาทำงานที่หมู่บ้านดอนล้อมแรด
ผมจินตวัฒน์วิโสภา เป็นปลัดคนใหม่ของที่นี่
นี่ทำอะไรกันเนี่ยหยุดนะ และต้องมาเจอกับขาใหญ่เจ้าถิ่นอย่างเธอคนนี้
แล้วมันเรื่องอะไรของคุณประหลัดไม่ทราบ
แล้วก็ยังมีแก๊งนี้ตามมาอีกด้วย
น้องเหลือง เมธ ไม่ต้องสับมันก็ได้ไม่มีอยู่แล้วจ้า
เรื่องราวจะชุลมุนชุลหาขนาดไหนติดตามได้ในละครนะครับ ส่วนตอนนี้เรามาเจาะลึกเบื้องหลังกันดูบ้างดีกว่าเริ่มตั้งแต่ทำไมถึงเลือกหยิบเรื่องนี้มาปัดฝุ่นทำใหม่อีกครั้งล่ะครับเนี่ย
พี่คิดว่าดาวเรืองก็เป็นแนวถนัดของพี่นะคะ คือพี่ก็จะชอบเอาละครใสๆสบายๆไม่หนักมากมาทำแล้วก็ชีวิตคนต่างจังหวัด แล้วก็พี่หนุ่มกฤษซึ่งเคยทำตั้งแต่สมัยผู้ใหญ่ลีกับนางมา พี่หนุ่มก็บอกพี่แหม่มหาละครแนวผู้ใหญ่ลีนางมามาทำอีกไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยตัดสินใจเลือกมาทำ
ก็นึกว่า ละครง่ายๆละครแบบว่า ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยแล้วก็ละครตลกอะไรเงี้ยแล้วก็ พอมาทำปุ๊บเนี่ยมันเป็นแบบเดิมไม่ได้แล้วทุกอย่างมันเลยต้องโดนเปลี่ยนไปอะไรที่มันเล็กๆมันเลยใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเยอะโอ้ยตายแล้วเป็นอะไรไม่รู้เยอะแยะมากมายแล้วก็จนเป็นละครที่ตัวแสดงเยอะมาก มากจริงๆ
เอาอะไรอีกไหม อยากได้ตาเพิ่มพอแล้วพอแล้วพอแล้วเยอะแล้ว
โอ้ยแต่ละคนก็จะจับเหมือนจับปูใส่กระด้งมากหนักหนาสาหัสโดยเฉพาะผู้แก่ๆขาดไป ไปไปไป ไปให้หมด ไปไปไปไม่รู้อะเวลาเหนื่อยเหนื่อยกับเด็กเหนื่อยมาก
นอกจากนักแสดงรุ่นแก่เอ้ยรุ่นพี่แล้วในเรื่องนี้ตัวละครที่สำคัญที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นตัวดาวเรืองแน่นอนครับ
คือพี่ทำงานกับยาย่ามาหลายเรื่องแล้ว แล้วพี่ก็มีความรู้สึกพี่เห็นแก่นแท้ของน้องว่าน้องเนี่ยแก่นเซียวมาก แล้วยาย่าบอกยาย่าอยากเล่นมากตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนแรกก็จะว่าเอ๊ะน้องจะติดเรื่องภาษาไหมอะไรเงี้ยจะแบบเอ๊ะจะเป็นดาวเรืองภาษาฝรั่งหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่น้องเขาก็ตั้งใจในการที่จะเล่นเรื่องนี้
คือตอนแรกๆนะคะที่ถ่ายหู
จับ character ยากมากมากค่ะเพราะว่าปกติเรื่องอื่นๆ character ที่ได้รับจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างใกล้ตัวมากกว่าค่ะ แต่เรื่องนี้ character มันชัดเจนมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเข้าฉากถ้าหนูมัวแต่แบบนี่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 มันเข้าไม่ได้เลยค่ะ ต้องพยายาม keep character ทั้งวันนะคะ
เจอเรื่องที่หน้าวัดพอดีโอเคไหมล่ะแม่
นวด นวดที่
ตอนนี้เธอจะเป็นทอมบอยมากเลยเล่นตลก แก่นเซียวแล้วก็ห้าวคือเล่นจะไม่เป็นเด็กผู้หญิงแล้วจะเป็นเด็กผู้ชายไปแล้ว
หนูก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไปไปมาๆหนูว่าทุกวันนี้หนูเริ่มเป็นผู้ชายมากขึ้นทุกวันแล้ว ดาวเรืองเข้าสิง
และอีกหนึ่งตัวละครที่สำคัญก็คือ คุณประหลัดแห่งบ้านดอนล้อมแรดคนนี้ครับ
ปอเหมาะกับละครชนบทนะคือละครที่เป็นสังคมชนบทอะไรเงี้ย
ก็เรื่องเนี้ยทุกคนก็จะเห็น พี่ปอนน่าสงสารมากจะถูกกระทำย่ำยีตลอดต่างๆนานา
ถ้าเราเปิดเรื่องมา หล่อตอนขับรถ อันเดียวคัดเดียวหลังจากนั้นจนถึงตั้งแต่ต้นตอนที่หนึ่งจนถึงท้ายของตอนที่หนึ่ง จะไม่ได้เห็นพระเอกหน้าตาดีเลย
พี่ปอน่ารักมากเลยค่ะ ตอนแรกๆพี่ปอก็แบบคอยให้กำลังใจนี่หลังๆพี่ปอแบบย่าวันนี้ dialogue เยอะเปล่าหนูก็บอกว่าเยอะค่ะมานี่ก็จะลากหนูไปนั่งที่เก้าอี้แล้วบอกว่าไหนพูดให้พี่ฟังหน่อย แล้วก็แบบจะคอยปรับ คำพูดค่ะ เพราะเป็นคำพูดที่ค่อนข้างไทยจ๋ามากเลยค่ะแบบมันก็จะพูดยากนิดนึง ไอ้วันอ่ะ มันอวดสรรพคุณของ
สัพพะ
สรรพคุณ
เอาใหม่ไอ้วัน
ไอ้วันอ่ะ มันอวดสรรพคุณ
ที่ ฟ้าประทาน
ที่ฟ้าประทานมาให้พวกเรา
อันนี้ ย่าลองพูด
ฮะ
หลวงตาเป็นผู้บริที่ฟ้าส่งมาให้พวกเราพอจบ
ยิ่งเห็นผู้ใหญ่
แค่
แค่เห็นผู้ใหญ่ผันกับไอ้วันน่ะ
กลาง
ไปทั่ว ผู้ใหญ่บ้าน ดอน
หมู่บ้านดอน
หมู่บ้านดอนล้อมช้างที่ยังว่างอยู่
ก็มีบ้างครับ เพราะว่าบางประโยคคือถ้า น้องเขาพูดมาแล้วแบบถ้าไปเติมคำเข้าไปสักคำมันจะผิดความหมายอะไรเงี้ยมันจะไม่เข้าใจ อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องบอกว่าจะเติมคำมันต้องตัดคำคือบางทีอธิบายเขาเข้าใจว่ามันคืออะไร
สำหรับบทของไอ้วัน บทนี้ไม่พูดถึงคงจะไม่ได้นะครับ
ไม่มีใครแล้วแหละครับผมว่าไม่มีใครแล้วแหละที่จะเป็นตัวเองนะคือกล้องเขาก็โชคดีที่เขาได้ปลดปล่อยในเรื่องนี้
พี่คิดว่าทุกคนทีมงานทุกคนคนที่รู้จักหมอกล้องจริงๆจะบอกว่าเนี่ยต้องไอ้วันเนี่ยต้องเป็นหมอกล้องใช่เลยมันใช่เลยทุบโต๊ะ
ใช้แรงเยอะ เขาเป็นหม
ค่ะ น่าเชื่อถือไหมคะ
ผู้กำกับ
แตกต่างเยอะ ก็ต้องทำความเข้าใจเยอะครับณตอนแรกที่อ่านบทเนี่ยแต่ว่าบทเขาช่วยเราเยอะแล้วอ่ะพออ่านบทไปเรื่อยๆมันจะเห็นภาพของตัวละครชัดขึ้นชัดขึ้นเรื่อยๆเราก็ยิ่งเป็นตัวที่เพี้ยนในอันดับต้นๆด้วยมันก็เลยต้องแบบบางทีมันก็ต้องมากกว่าคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าน้องเรืองเจ็บพี่ก็เจ็บถ้าน้องเรืองป่วยพี่ก็ป่วย
คืออาจจะติด character ของตัวละครออกมาข้างนอกหรือจะติด character ของตัวเองเข้าไปในตัวละครก็ไม่รู้ต้องคิดเอาเอง
รู้ไม่ต้องสั่ง อุ้ย ยังไงก็ยังอยู่ในเลน นี่ของใครเนี่ย
นอกจากบทของไอ้วันจะสร้างสีสันให้กับเรื่องนี้แล้ว การแต่งตัวของไอ้วันก็ยังสร้างสีสันได้ไม่แพ้กันเลยล่ะครับ
สำหรับการแต่งตัวของในไอ้วันในเรื่องนี้ คือกองละครดาวเรืองเนี่ย น่าจะเป็นตัวที่จับการแต่งตัวได้ง่ายที่สุดแล้วคือตัวไอ้วัน อะไรก็ตามเสื้อผ้า รองเท้าหรือก็ตามที่ไม่เข้ากันเอามาใส่กับตัวมันจบ
สีกางเกงมันบาดใจมากลาย Angry Bird กำลัง in trend
ตัวบ้านนอกฮะแนวนึงแบบรัดเดฟสะดุ้งอะไรเงี้ยครับ
ทุกอย่างมันแน่นตั้งแต่แขนเสื้อจนถึงกางเกงจนถึงรองเท้า
ถ้ามีอะไรแทนใช้เข้าไปก็ถอดอย่างเดียว
ส่วนจบเรื่องนี้หมอก็จะเป็นหมันนะครับผมว่า
อ้าวพักหายใจหายคอกันสักนิดหนึ่งเพราะช่วงหน้าจะต้องมาหากันแบบไม่หยุดพักแน่นอนครับ